สวัสดีค่ะ เกษตรสร้างฝันสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา หว่านข้าวกันนะคะ ฤดูการทำนาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวนะคะ อันนี้เป็นข้าว ข้าวเหนียว มาหว่านนะคะ หว่านให้กระจายไปตาม ตามพื้นนานะคะ พื้นดิน แล้วเราก็จะไถ ปั่นกบข้าวนะคะ รอข้าวขึ้นนะคะนี่ หว่านข้าวนะคะ กำแล้วก็หว่าน กำแล้วก็หว่านแล้วก็เสร็จ แล้วก็เราไถเราปั่นจ้าเราปั่นค่ะ หว่านไปเรื่อยๆจนหมดแปลงเลยนะคะแล้วค่อยเอารถมาปั่น ไถกบ ปั่นให้ข้าวลงไปแล้วก็ดินขึ้นมา ปิดข้าวไว้นะคะ นี่ บรรยากาศ ฟ้าร้องฝนจะตกนะคะ อากาศไม่ร้อน อากาศไม่ร้อนกำลังดีเลยอากาศ แล้วก็หว่านไปเรื่อยๆนะคะ หว่านให้หมดแปลง ข้าวก็จะแตกกระจายตามพื้นดิน แตกกระจายตามพื้นดินไปนะคะ นี่ ทำนาหว่าน อันนี้เรียกนาหว่านนะคะ ถ้านาดำก็ต้อง ทำให้เป็นต้นข้าวต้นกล้าก่อนค่อย ถอนกล้ามาดำนะคะนามีน้ำ อันนี้นาแห้งนาหว่าน หว่านเสร็จข้าวเกิดรอฝนเลยค่ะ เกิดเสร็จมีน้ำใส่ปุ๋ยรอเกี่ยวเลยเสร็จค่ะ ทำนาหว่านง่าย ทำนาหว่านง่าย นาดำก็ต้องถอนกล้า ถอนกล้าดำนา ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่ดำไม่ได้ อันนี้เราหว่านไม่มีน้ำแล้วก็ทำหว่านข้าวแล้วก็ ปั่น ปั่นดินกลบข้าวแล้วก็รอข้าวเกิดแล้วก็รอฝนตกลงมามีน้ำขัง แล้วก็ใส่ปุ๋ย ก็เป็นการเสร็จสิ้น รอข้าวงามรอเก็บเกี่ยวค่ะ นะคะ นี่เป็นวิธีการมาทำนาหว่านนะคะ นี่ก็เป็นพ่อนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นแม่ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตาม เกษตรสร้างฝัน ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่เดี๋ยวลงให้ดูค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ